บอสนุเสียงวิหคค่ะ ได้ออกมาโพสต์ค่ะ บอกว่ามีคนทักมาว่านุทำไมดุหรือว่าให้หลาน บอสนุเลยว่าค่ะ นุด่าหลานและสอนหลาน เพราะนุไม่อยากให้น้องโตมาแบบลูกหมู่เจ้า ที่เลี้ยงตามใจสุดท้ายเสียคน บอกยากสอนยาก นุผิดเหรอ ถ้าผิดมาเอาไปเลี้ยงเองค่ะ นี่คือบอสนุค่ะพี่น้อง บอสนุได้ออกมาโพสต์ เพราะว่าพี่น้องคะ เพราะว่ามีเอฟซีคือเก่านั่นล่ะค่ะ ออกมาว่าทำไมย่านุถึงดุถึงว่าน้องอ๊ะอาย พี่น้องคะ บ่ว่าสิแม่นหลานหรือว่าลูก ไผก็เคยดุเคยว่าคือกันล่ะค่ะ การที่บอสนุนะคะ เพิ่นได้ออกมาดุหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่วันยังค่ำนั่นล่ะค่ะ อ๊ะอายก็บ่แม่นผู้วิเศษมาจากไส ความหมายอ๊ะอายไม่ใช่ผู้วิเศษ คืออ๊ะอายก็คือเป็นเด็กน้อยผู้หนึ่ง เป็นเด็กธรรมดาเหมือนลูกเฮาเจ้าข่อยค่ะพี่น้อง มีผิดมีถูกค่ะ ผิดเฮาก็เว้าไปตามผิด ถูกเฮาก็เว้าไปตามถูก แม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ บ่แม่นว่าน้องอ๊ะอายเป็นลูกพ่อจ๋า เป็นลูกหัวหน้าวง เป็นลูกบอสนกพงศกร มีแต่ผู้ยก มีแต่ผู้ยอ บ่มีผู้กล้าด่ากล้าว่า เสียคนค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นแบบนั้นเสียคนอีหลี แล้วบอสนุ บอสนกนะคะ เพิ่นเคยบอกแล้วว่าเพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นแบบให้มีความเป็นผู้ใหญ่ เลี้ยงลูกแบบให้มีความรับผิดชอบค่ะ แล้วยังมีบอสนกนะคะ เพิ่นยังเข้ามาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของบอสนุอีกนะคะ เพิ่นบอกว่า ดีแล้ว ย่านุดุ บ่แม่นพ่อเพราะดุ อีพ่อดุกว่า ว่าซั่นค่ะ เนี่ย ก็คือพี่น้องต้องเข้าใจเด้อค่ะ เพิ่นเลี้ยงดูนี่คือเพิ่นฮัก อันใดบ่ถูกบ่ควรเพิ่นก็ต้องบอก คือเฮาฮักลูกเฮานี่ล่ะค่ะ ถ้าลูกเฮาไปเฮ็ดสิ่งที่บ่ดี เฮาก็ต้องบอก อุ๊ย อย่าไปเฮ็ดลูก เฮาก็ต้องมีการบอก การตวาดขึ้นเสียงจักหน่อยแม่นบ่ค่ะ แต่การที่ว่าบอกสอน บ่แม่นว่าเฮาซัง บ่แม่นว่าเฮาบ่หวังดีกับลูกกับหลานซะที่ไหนล่ะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ก็มีเอฟซีหลายคนค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ในเรื่องที่เกิดขึ้นนี่นะคะว่า เห็นได้ยินเสียงในคลิปในหยัง ทำไมย่านุถึงดุอ๊ะอายจั่งซี้แหมค่ะ พี่น้อง การดุการว่า บ่แม่นว่าสิดุแบบเกลียดซังซะที่ไหนล่ะคะ เฮาดุแบบมีเมตตาต่อเด็ก ในเมื่อเด็กเขารู้เท่าไม่ถึงการณ์อยู่แล้ว สิ่งใดที่มันบ่ถูกบ่ต้อง เฮาก็ต้องแนะนำเนาะค่ะ เฮาก็ต้องบอก ไม่ได้นะลูก ไม่เอานะลูก ไม่ถูกต้องนะ จั่งซี้ เฮาก็ต้องเว้าค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดอิหยังก็ถูกไปหมด ดีไปหมด เพราะหยัง เพราะว่าเขาคืออ๊ะอายเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ อ๊ะอายก็คือเด็กน้อยผู้หนึ่งที่ถูกเลี้ยงดู นี่แหละค่ะ การเลี้ยงดูลูกแบบถูกวิธีก็คือ ถูกเว้าไปตามถูก ผิดก็มีการบอกการสอน เพิ่นทำถูกแล้วค่ะ มีเอฟซีหลายคนค่ะ เข้ามาคอมเมนต์นะคะ สาวออยเข้ามา สาวออยบอกว่า ก็มีด่าแน่ละแนวบ่ถูกก็บอกก็สอนนั่นล่ะ สิว่าบอกสอนบ่ได้ หลานมันก็บ่แม่นเว้าบ่เอาซะที่ไหนล่ะ จั่งซี้ค่ะ นี่คือสาวออยลาวได้ออกมาเว้า สาวออยบอกว่า ก็ต้องมีบอกมีสอนแน่ล่ะจ้า อาจสิบ่ได้หลานมักก็บ่แม่นแนวเว้ามาใส่ล่ะ ป้าจ๋า ว่าซั่น นี่คือสาวออยนะคะ สาวออยลาวออกมาเว้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีครูเจี๊ยบนะคะ เพิ่นก็ออกมาว่า ไม่ดุเลย ขำๆ ตลอด หลานเพิ่นก็ตอบโต้ตาฮักหลายค่ะ รักแท้ น่ารักแท้ ได้ยินดีกับการประพฤติตน ต้องเตือนสอน สอนตอนนี้ดีแล้ว หากโตมันสอนยากค่ะ ว่าซั่นค่ะ เอฟซีเข้ามาก็บอกว่าสอนแต่เด็กจั่งซี้ดีแล้ว โตขึ้นมาสอนยาก ว่าซั่นค่ะ แล้วนี่ก็คือเอฟซีอีกท่านหนึ่งบอกว่าบ่ผิดค่ะ บอสสอนตักเตือน บอสนุทำถูกแล้วค่ะ จั่งซี้ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ทำถูกแล้วค่ะ ย่านุสู้ๆ ค่ะ เนี่ย เอฟซีนะคะ ถูกต้องแล้วครับ ถูกต้องที่สุดค่ะบอส บอสสอนดีที่สุดค่ะ จั่งซี้ค่ะพี่น้อง นี่คือส่วนที่คอมเมนต์เข้ามาในเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ส่วนมากแล้วมีแต่คอมเมนต์ว่าดีแล้วก็ถูกต้อง การบอกการสอนนี่ค่ะพี่น้อง มันบ่แม่นเรื่องผิดค่ะ สิมีแค่บ่กี่คอมเมนต์เท่านั้นที่ออกมาแปลกๆ ดอกค่ะ ออกมาแบบบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นนะคะพี่น้องคะ ย่านุทำถูกแล้วค่ะ ทำถูกแล้วค่ะ คุณนุทำถูกแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้ย่านุนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ แม่นแม่นค่ะ บอสนุทำถูกต้องแล้ว ทำถูกแล้วค่ะ เนี่ย มีแต่นี่เห็นค่ะ อ่านลงมานี่คือ มีแต่คนว่าการบอกการสอนลูกหลาน มีแต่ทำดีแล้ว มันก็ถูกต้องแล้วเด้ค่ะ การเฮาบอกเฮาสอนบ่แม่นว่าเฮาสิทำเกินเหตุเกินผลซะที่ไหนล่ะคะ แล้วอ๊ะอายก็บ่แม่นว่าคนสิบ่บอกยากสอนยากค่ะ การที่ว่าเฮ็ดผิด แม่นเฒ่าส่ำยายสิทธิ์นี่ก็ยังมีการเฮ็ดผิดค่ะพี่น้อง การเฮ็ดผิดมีคนเตือนเฮา เฮาก็ได้สติเด้ค่ะ สิปล่อยแต่ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดไป เฮาก็คิดว่าถูก ถูก ถูก บ่มีผู้ใดมาตักมาเตือน บ่แม่นค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่มีคนออกมาคอมเมนต์ว่าย่านุ ทำไมชอบด่าหลาน ทำไมย่านุต้องด่าอ๊ะอายด้วย การฮักลูกฮักหลานต้องฮักให้มีขอบเขตค่ะพี่น้อง ต้องฮักให้มีขอบเขต ต้องฮักแบบคิดซะว่าเพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่ เพิ่นก็ต้องมีสิทธิ์ หรือว่าการดูแลของเพิ่นดีที่สุดแล้ว ถูกต้องที่สุดแล้วในการทำของเพิ่น ขนาดบอสนกเองเพิ่นยังว่าดีแล้วที่ย่านุเป็นคนดุ ถ้าแม่นอีพ่อดุกว่านั้นอีก เนี่ยค่ะพี่น้อง ต้องเข้าใจนำค่ะว่า เพิ่นบอกเพิ่นสอนลูกหลานน่ะ ด้วยความฮักและก็ปรารถนาดี อยากให้น้องยืนหยัดอยู่บนความถูกต้อง ยืนเป็นผู้ใหญ่แบบมีคุณภาพ เติบโตขึ้นมาแบบมีคุณภาพ เพราะว่าในอนาคตข้างหน้า น้องอ๊ะอายต้องเป็นคนมีประสิทธิภาพที่ดีอะ เพราะว่าน้องต้องเป็นผู้ดูแลหรือว่าเป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างพ่อจ๋า เป็นคนที่อยู่เคียงข้างย่านุตลอดไปค่ะ เพราะว่าอย่างหนึ่ง อย่างน้อยเพิ่นก็คือเป็นลูกสาวของหัวหน้าวง เป็นลูกสาวของพ่อจ๋า แต่ก็บ่มีอิหยังพิเศษไปกว่าเด็กทั่วไปค่ะ ถืกก็เว้าไปตามถืก ผิดก็เว้าไปตามผิดค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ การเลี้ยงดูลูก ผู้ใดมีลูก ผู้ใดฮักลูกส่ำใดสิรู้เลยว่า ลูกเฮ็ดผิดแฮงเท่าใด เฮาแฮ่งเจ็บแฮงค่ะพี่น้อง เฮาต้องบอกแหมค่ะ ต้องบอก ต้องสอน ต้องแนะนำ เพราะว่าเด็กอย่างจั่งใดเขาก็เป็นเด็กค่ะ สิรู้เท่าถึงการณ์ไปหมดบ่มีค่ะ ส่วนมากแล้ว เด็กน้อยสิรู้เท่าบ่ถึงการณ์นะคะ คือคิดความ เขาเพิ่งจะอายุยังน้อยอะค่ะพี่น้อง เขาบ่รู้ว่าอันใดถูกอันใดผิด แต่น้องอ๊ะอายเขาต้องยืนอยู่บนเส้นทางของการเป็นศิลปิน อยู่บนจุดนี้เคียงคู่กับพ่อจ๋ากับย่าจ๋าไปอีกนานแสนนาน เพราะว่าอนาคตข้างหน้า บอสน้อยอ๊ะอาย อนาคตก็คือบอสคนหนึ่งที่ต้องดูแลธุรกิจของพ่อ ธุรกิจของย่าต่อไป ต้องเข้มแข็งและก็มีความยืนอยู่บนความถูกต้องเท่านั้นค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ยายสิทธิ์ก็ออกมาเว้าถึงเรื่องราว ทำไมย่านุถึงด่าน้อง ถึงด่าหลานว่าซั่นค่ะ ค่ะพี่น้องคะ รับไว้พิจารณาค่ะ สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ